สวัสดีครับวันนี้ช่องมานะชัยนะครับนำเหรียญชนิดราคา5บาทนะครับเป็นเหรียญ5บาทที่ออกใช้งานในช่วงสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพ่อหลวงรัชกาลที่9นะครับ เหรียญแรกก็คือปีพ.ศ. 2531นะครับ เรื่อยมาจนถึงปีพ.ศ. 2551 ซึ่งเราจะเรียกกันว่าเหรียญ5บาทแบบหนาเหรียญ5บาทแบบรุ่นพระเศียรเล็กนะครับหลังจากปี51เป็นต้นไปก็จะเปลี่ยนเป็นรุ่นพระเศียรใหญ่แบบบางนะครับ สำหรับเซตนี้ที่นำมาให้เพื่อนสมาชิกได้น้องๆเยาวชนรุ่นใหม่ได้ทราบกันก็คือเหรียญชุดนี้นะครับปี31ไปถึงปี51นี้ก็21เหรียญนะครับ21เหรียญก็จะมีปีหายากก็คือปี33นะครับปีหายากนะครับราคาสูงมากนะครับ ก็ลองหาเก็บมาสะสมก็ดูนะครับเซตนี้21เหรียญเองนะครับ ยังพอหาเก็บสะสมให้ครบชุดได้นะครับท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันตลอดมาครับผม ท้ายนี้ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับคือ ผมมีเหรียญปีซ้ำๆหลายปีนะครับหลายเหรียญนะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ